เป็นปีแรกที่มาร่วม
ใช่ครับเป็นปีแรกที่พวกเราได้มาร่วมงาน
ใช่ครับ
DMD Charity สองพันยี่สิบสี่
เป็นไงบ้างกว่าของเราจะมารวมตัวกันได้
ก็คือคิวทุกคนเนี่ยเป็นทุกคนคือคิวยากมากแล้วแบบการที่เราจะรวมตัวกันครบนี่คือแบบหาโอกาสได้น้อยมาก
ใช่ ใช่
ก็ตื่นเต้นครับที่แบบเราได้มารวมกัน
ได้เจอพี่ๆทุกคนเลยเหมือนเป็นงานโฮมบ้าน
มีพี่คนไหนที่แบบตั้งแต่เราอยู่มาเออยังไม่เคยเจอเจอในงาน
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเหรอเจอกันงานนี้
เนี้ย
เจอไม่พวกเราเคยเจอครบทุกคนแล้วครับ
ได้มาร่วมกิจกรรม
อะไรครับ
มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้างมาเจอแฟนๆมาเจอ
ก็
เออ
พี่ๆ
อ๋อก็ดีใจที่วันนี้แบบได้มาทำบุญกับ
ได้ได้ทำบุญด้วย
คืองานเนี้ยคือเราเอาเงินไปทำบุญนะครับก็
ใช่
ดีใจที่เราได้ทำบุญร่วมกับพี่แฟนๆทุกคนด้วย
ครับผม ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็ได้เล่นเกมได้ได้แจกของให้พี่ๆแฟนๆด้วยครับก็รู้สึกว่าได้รับบุญไปด้วย
อ่า
แล้วเมื่อวานวันเกิดก้องได้ข่าว เป็นไงบ้างลูก
อ่ะ Happy Birthday
ครับเป็นไงบ้าง
ครบแล้ว Happy birthday หรือยังโทมัส
Happy Birthday แล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you
เป็นพาไป
เต้นด้วยเต้น
Happy
เป็นพาไป
พอไป
birthday Happy birthday
ได้ด้วยได้ด้วย
พี่ร้องพี่ร้อง
เอาเขาลองแล้ว
Happy birthday to น้อง
เอ่อกี่ขวบแล้วปีนี้
อ่า
ยี่สิบเอ็ดขวบแล้วครับ
อุ้ยเลขสวยด้วยเพิ่งออก
อ๋อใช่
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
เลขสวย
ปีนี้เหรอครับ ก็ เป็นปีที่ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าได้ออนด้วย
อ่า
แล้วอะไรต่อ
รอไป
แล้วยังไงต่อ
เอออะไรหรอยังไง
แล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนๆด้วย
แล้วอะไรต่อ
แล้วไงต่อ
จำไม่ค่อยได้ช่วยช่วยพูดหน่อยสิ
ทำฟิวข้างๆเลย
ไม่แล้วแล้วโทมัสได้ซื้ออะไรกล้องเปล่า
ให้ของขวัญน้องยัง
ซื้อหรอ
อุ้ย
ก็ลองดู บนตัวกล้องว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อ่า
เฮ้ย
เราต้องเดินโชว์ตัวแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไหน
นี่ไงนี่นี่
อ่า
เอ้ยซื้อสร้อย
ชอบไหม
นี่คือตอนที่โชว์ซื้อให้
ใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้คือ
นี่คืออวด
เพราะว่า
นี่คือให้ดูหรืออะไร
จริง
ให้ดูให้พี่ๆ
อันนี้
ๆจริงๆอ๋อผมซื้อให้ครับเพราะว่า
request ไปหรืออะไร อ่า ทำไม
เห็นสร้อยแบบนี้แล้วแบบมันน่ารักดีชอบน้องครับเพราะว่าน้องชอบแบบตัวตานิดนึงอย่างเงี้ยก็เป็นตัวอะไรที่น่ารักแล้วน้องจะใส่
อ่า
ชอบไหมครับ
ชอบครับผม
ชอบสร้อยเหรอ
เล่นก่อนแล้วเลย
เลิศเลิศเก่งเก่ง
ดักเลยเออดักเราก่อน
แต่พี่ๆนักข่าวก่อนเลยครับ
อ่า
เออ
อันนั้นแล้วคำตอบอะคะ
แล้วสรุป
นี่ไงก็คือก็
แล้วสรุปต้องชอบอะไรครับ
ชอบชอบทุกอย่างเลยชอบสร้อยด้วย
แล้วอีกอะไรอีก
แล้วอะไรอีก
และ
อะไรต่อ
โอ้โห
โอ้โหเสื้อวันนี้นี่คือสวยมาก
เออ เปลี่ยนเรื่องพี่อ่ะลูก
ชอบเสื้อมาก
ที่ซื้อ
อะไรนะครับ
ที่ซื้อซอย
ถือสร้อยให้เพื่อจะได้ติดตัว
เออมันจะได้นึกถึงกันไงใช่ไหม
ตลอดเวลา
ก็พี่โทเนี่ย
อ๋อเหรอ
เราไม่
ครับก็อยากจริงๆอยากให้น้องใช้เพราะมันตอบน้อง แต่คือทุกวันก็เจอกันอยู่แล้ว
อันนี้คือบอกใช่ไหม
บอกเฉยๆ
เอาเป็นไงบ้าง
บอกเฉยๆครับ
ซีรีส์เรา
ซีรีส์พวกผมนะครับ
คนกรี๊ดกันมากนะ
ครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็นครึ่งทางของซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนชอบครับเพราะพวกเราก็ตั้งใจ
ครับใช่ครับซีรีส์คู่ผมแบบได้รับกระแสตอบรับได้ดีมากๆเลยครับผมกับน้องก้องก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับ การ
อะไรลูก
ตอบรับ
ใช่ครับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็ดีใจมากๆเดี๋ยวที่ได้เห็น
ตอบรับดี
edit พวกเราแบบน่ารักน่ารักอยู่ใน
อ่าเต็มเลย
โซเชียลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
เออมันเป็นยังไงหายเหนื่อยนะ
อุ้ยหายเหนื่อยเลยครับรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทุ่มเทมาได้ผมว่าแบบ ได้เป็นรางวัลไปแล้ว
เพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้คือไอ้
โอ้ย
หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาว่าฟินแล้วคือ
จะฟินขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งกว่านี้
เอ้าไปไหนอ่ะ
พี่โพี่โพี่โเออคนกำลังละ
โอ้กลับมาก่อน
อ่ะพี่โทพูดสิ
เอาเพราะเพราะ อี พี ก่อนเพิ่งเพิ่งเป็นในฝันอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ่า
อมันยังไง
เออเป็นแบบคิดไปเองมันจะมีความจริงเกิดขึ้นบ้างหรือยัง
จะมีเรื่องจริงยัง
มันก็อาจจะมีเรื่องจริงบ้าง
อ๋อ
ขอ
ในหมายถึงในไหน
ขอขอพี่รักใช่ไหม
ในนี้หรือว่าในซีรีส์หรือว่า
ในซีรีส์
อ๋อ
อ่ะยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ไหนไหนยังไงต่อพูดสิพูดสิ
ช่วยกันช่วยกัน
ด้วยกันสิ
ครับเอ่อก็คือแบบใน อี พี ห้านะครับก็จะเป็นซีนในฝัน
อ่า
ก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น
โอ้
เขาบอกว่าฝัน
อยู่ในฝันไง
เขาบอกแล้วว่าฝัน
ครับทุกอย่างเป็นความฝันครับนี่
เออ
แต่ตอนถ่ายล่ะคะ
ก็เป็นฝันเหมือนกัน
ฝัน
คือแบบพี่กาเอากล้องจ่อ
เออ
ใช่ใช่
เขาต้องถ่ายเขาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นกล้องรุ่นใหม่ครับ
แสดงว่าคิดแบบนั้นเลยดิ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วปัญหาคือเราคิดแบบนั้นเลย
ไม่ คือ พี่โทอ่ะถ่ายในหัวพี่โท
อ๋อ
เออ
อะไรแต่ฝันพี่รักไม่ใช่หรอ
แต่เห็นบอกว่าฉากวันอาทิตย์นี้คนที่เขินคือคนฝั่งนู้นยังไง
คนนู้น เออ
ครับ
spoil หน่อยซิว่าทำไมเราถึงเขินขนาดนั้นฉากที่จะ
เขินขนาดนั้น
คือ ถ้าเกิดว่าเห็นใน
on air
trailer แล้วคือมันไม่มีอะไรเลย
ใช่มันไม่มีอะไร
แต่ว่าอาการน้องกล้องเอาออกเอง
เออ โอ้โหกล้องออกแล้วนี่ว่าอะไร
ครับ
คือในคือเห็นแบบจาก teaser อี พี ต่อไปก็คือมันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมล่ะ
เออ
อ้าวเหรอ
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้ว
ไม่ครับคือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ
หนาว
หนาวเลยร้อน
หนาว
หน้าดูร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อันเนี้ยร้อนตัว ใจมันเลยสั่นๆใช่ไหม
เอา เออ
อ่ะแล้วคือ
เพราะกินกาแฟมาครับ
อ๋อ
เอาจริงๆพอดูในซีรีส์อ่ะ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เขินฝั่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยกล้าแต่ว่า ในในตัวจริงตอนถ่ายทำอะไรเงี้ย
ใครเขิน
ใครเขินใครใครเขินกว่า
ผมว่าคนที่เขินที่สุดน่าจะเป็นพี่ณกันครับ
เอา
พี่ราคาไม่ได้ถ่ายด้วยเออ
พี่กันไม่ได้ถ่ายด้วยลูก
ต้องเกิดกว่า
กล้องเหรอ
อ๋อ
เอออ่ะต้องต้องให้ต้องให้การหน่อยว่าใครเขิน
แต่พี่โทหมูแดงนะพี่โทอ่ะ
เพราะว่าพี่โท
เออ
หรอพี่เขินหรอ พี่ก็อาจจะมีเขินบ้างเพราะว่าเห็นน้องเขินก็เลยต้องเขินเพื่อน้อง
เออ โอ้
เพราะกลัวน้องจะแบบเขินคนเดียว
ก็คือสรุปต้องเปิดปาก แต่พี่โทพูดไม่มอง
เหมือนพี่นักการบอกว่าน่าจะใช่
มองหน้ากล้องเลยนะ
ครับ
พี่โทพูดนั่นคือไม่มองหน้ากล้องเลยนะ
เออ
ก็มีมองบ้างมีมอง ครับก็มี ก็มีบางช็อตที่เขิน
แต่คือหลังจากนี้ก็คือยังมีแบบถอดให้เขิน
ยังมีช็อตที่เกิดอีกเยอะไหม
เพิ่มเลเวลหน่อยว่าแบบเอ๊ะมันจะเพิ่มไปถึงไหนเออ
มันไปได้แค่ไหน
มันน่ารักมาก
มันก็จะมี
เป็นน่ารักถึงที่สุดเลยครับ
มันก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผม
เออ
ครับเป็นซีนน่ารักสุดๆก็
เลเวลเท่าไหร่เป็นเต็มเต็มสิบเท่าไหร่
เต็ม
เต็มสิบ
เต็มสิบให้ล้านเลย
โอ้ กว่าจะถึง อี พี สิบสองก็คือ ปีแตก
มาละ
ก็คือผมน่าจะทำใจไม่ไหว
พูดเองนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวคราวหน้าพอมาถึงแบบท้ายๆ อี พี พี่จะรอดู
เออ
แค่
ว่าจริงอย่างที่พี่โทบอกหรือเปล่า
แค่ อี พี หกตอนนี้ผมก็ยังทำใจไม่ไหวเลยครับ
โอ้ย
เออวันอาทิตย์นี้คือไอ้ฉากที่จะเป็นไม่ได้ให้ทุกคนแท็กหาได้เลย
ไม่แล้วคือ แล้วคืออี พี หกอ่ะจอใหญ่อ่ะ มันอยู่ในโรงอ่ะ
อ๋อดูในโรงด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ย
แต่คือ
ยี่สิบสองนี้มีไปดูในโรงพร้อมกับพี่ๆทุกคนด้วย
ใช่ ไปเที่ยวทะเลกับพี่ครับ
อ่ะ
อ๋อมันคือมันมีชื่อชื่อเรียกว่าชื่ออะไรชื่องานคือ
ชื่องาน
อ่าที่
ไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้า
ใช่
ก็เลยอยากเห็นแบบพี่ๆทุกคนแต่งตัวไปทะเลกัน
ใช่เป็น feel แบบทะเลทะเล
อ่า
beach beach หน่อย
อ่า
แล้วถ้าใส่บิกินี่ไปได้ไหม
แต่ว่า
น่าจะหนาว
อ่ะทะเลไง
อาจได้แต่ว่ามันอาจจะหนาวหน่อย
อ่าโอเค
ใช่ ก็ใส่
อาจจะขนลุก
แล้วเราอ่ะแล้วเราใส่อะไรไป
ผมเหรอ
ใส่อะไรไปดู
ใส่ใส่ใจแล้วนะครับ
อาจจะไปเจอกันวันนั้นเนาะ
ใช
ครับผม่
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณจะได้แปดขีด
เปิดจ้า
น่ารัก
ก็ก็ข้างล่างค่ะตรงกลางตรงนี้นะ หนึ่งสองสามต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ หนูต้องไล่เสือฝั่งนี้ลงหนึ่งสองรถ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 โอ้โหถ่ายไง
อ่ะต่อที่นี่นะหนึ่งสองอ่ะเด็กๆ